ที่พบมานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดปี
แม่มาจะลงของไหนมาตรงนี้เลยนะนี่เลยจ้าสาธุถวายสังฆทานด้วยนะเนี่ยวันนี้วันพระอุ้ยน่าชื่นใจ
พศสองพัน สามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับที่พบมาครับ
เดี๋ยวโฆษกหมดเวลาก่อนเดี๋ยวจะไปถวายเหมือนกัน
เราก็มาติด
อนุโมทนาบุญกับคุณ
แบงค์ต่อบุญต่อแบงค์กันนะครับธงธรรมจักรอยู่ตรงไหนก็มองหาเอานะครับ
ประสิทธิ์นกนะครับแล้วก็คุณ ณอุบลนะคงคาเจริญ
นะครับ
แล้วก็คุณวิโรจน์คุณปตท
ต่อบุญต่อวาสนาต่อโชคชะตานะครับ
เป็นจำนวนปัจจัยห้าร้อ
โชคชะตาราศีไม่ดีนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ยบาทตั้งแต่ชื่อที่นามสกุลที่เป็นเศรษฐีมีทรัพย์ห้าร้อยล้าน
ดวงชงหรืออะไรนะครับเราก็มาต่อ
ขอเจริญเจริญรุ่งเรือง
ให้ดีขึ้นนะครับ
เดี๋ยวรับไปเลยวัตถุมงคลให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีทรัพย์ร้อยล้านนะ
คนละใบคนละแบงค์ ครับที่เรา
ปรารถนาสิ่งใดให้
ถ่ายวิดีโออ่ะไม่ได้เอาลงอะไร
ทำได้อยู่แล้วนะครับ
ที่จอดรถเห็นปะ
เพราะสถานที่ตรงนี้เราเดินทางมา
หลังคาแดงๆอ่ะ
ไม่ใช่มาเที่ยวนะครับ
ความหล่อ
มาทำบุญครับก็ต้องเชิญชวนทุกคนทำบุญนั่นแหละครับ ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วไปเที่ยวตรงไหนมาสนุกไหม
มึงมาถ่ายให้หน่อยดิ
ต้องถามว่าไปทำบุญตรงไหนมาบ้างนะครับมาถึงตรงนี้ถึงได้อยู่ในโอกาสชุมชนนะครับ
ความ
ก็เชิญชวนทุกคนให้ได้ทำบุญนะครับสร้างบารมีไว้
บุญนั้นจะได้ถึงเราเนี่ยเราได้มาทำบุญบนสวรรค์นะเนี่ยบนนี้นะเปรียบเสมือนเป็นสวงสวรรค์นะเพราะทุกคนนั้นได้มากราบรอย
พอแล้วเหอะ เร็วๆมาถ่ายหน่อย
จะได้ชุดใหญ่เขาปีอ่าครับท่านใดยังไม่ได้
พระบาทองค์พระศาสดา เท่ากับเรานั้นได้มาเข้าเฝ้าองค์พระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
กล่าวคำอวยพรที่เข้ามาใหม่นะครับ
แล้วก็ได้มาสร้างบุญนะถวายเป็น
มี